สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร วันนี้จะพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาในการปลูกกุยช่ายนะครับ กุยช่ายเมื่อปลูกไปแล้วนะครับ แคระแกร็นไม่โตนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร จะแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อนๆตามมาดูเลยครับ
หลังจากที่ปลูกกุยช่ายไปแล้วนะครับ เกิดปัญหาขึ้น กุยช่ายแคะแกร็นกุยช่ายไม่โตนะครับ สาเหตุก็มีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ สาเหตุที่ 1 ก็คือเรื่องของต้นพันธุ์กุยช่ายที่นำมาปลูก สาเหตุที่ 2 เรื่องของดินฟ้าอากาศ สาเหตุที่ 3 เรื่องของระบบน้ำในสวนนะครับสำหรับการทำเกษตรนะครับทุกชนิด ก็จะต้องต่อสู้นะครับกับเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ จะแก้ไขกันอย่างไรนะครับสำหรับการทำกุยช่ายผมก็จะแก้ไขในเรื่องของแสงแดดความร้อนนะครับ โดยการคลุมสแลนพรางแสงไว้ที่ 50% นะครับ ทีนี้จะมาดูเรื่องต้นพันธุ์นะครับ แปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ เป็นแปลงที่ผมปลูกกุยช่าย2ไซส์รวมกันนะครับ เป็นไซส์ขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับ ที่เห็นด้านล่างที่มีปัญหาอยู่นะครับ เป็นต้นพันธุ์ไซส์เล็กนะครับ ที่นำมาปลูกตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ มิถุนา 2565 หลังจากที่ปลูกไปนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ก็ทำให้บริเวณหน้าดินแน่นนะครับ แล้วฝนก็จะเซาะเอาธาตุอินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุอาหารออกไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ดินแน่นแล้วก็กุยช่ายขาดธาตุอาหาร ก็เกิดการแคะแกร็นแล้วก็ไม่โตนะครับสำหรับในเรื่องของแสงแดดก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมใช้สแลนคลุมพรางแสงไว้นะครับ ก็จะมาดูนะครับการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับโดยการนะครับ โดยการขุดดินนะครับ ขุดในบริเวณรอบๆกอของกุยช่ายนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ขุดให้ลึกลงไปนะครับ ให้ถึงรากของกุยช่ายเลยนะครับ ให้ทั่วๆแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะโรยด้วยแกลบขี้ไก่นะครับ ต้องเป็นแกลบขี้ไก่แบบหมักแล้วนะครับ แกลบขี้ไก่ใหม่ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะจะทำให้ร้อนนะครับ รากกุยช่ายก็จะเสีย ก็จะไม่โตนะครับ หลังจากที่ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อเพิ่ม ธาตุอาหารให้กับกุยช่ายแล้วนะครับ ก็จะต้องตัดใบกุยช่าย ในส่วนที่มีปัญหาทิ้งไปนะครับ เพื่อที่ จะกระตุ้นรากกุยช่ายขึ้นมาใหม่นะครับ ให้โตได้ไวขึ้นนะครับ การทำกุยช่ายหน้าฝนนะครับ ถ้าฝนตกลงมาพอดีจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้า ฝนตกในปริมาณมากๆนะครับ ก็จะสร้างปัญหาให้กับคนทำกุยช่าย หลังจากที่แก้ไขไปแล้วนะครับ ประมาณ 15-20 วัน ก็จะมาดูนะครับว่า กุยช่าย มีการพัฒนาการเจริญเติบโตไปแค่ไหนนะครับ ถ้ายังอยู่เท่าเดิมไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องรื้อทิ้งปลูกใหม่ เสียเวลาอีก 2-3 เดือนนะครับ การทำกุยช่ายนะครับ ก็จะมีปัญหาหลักๆในเรื่องของดินนะครับ เรื่องของ น้ำฝนนะครับ เรื่องของความร้อนนะครับ ที่ต้องดูแลจัดการให้ดีนะครับ ถ้า ดูแลจัดการไม่ดี กุยช่ายก็จะมีปัญหานะครับ มาดูแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ปลูกใหม่นะครับ ก็ใช้ต้นพันธุ์2ไซส์นะครับ เป็นต้นพันธุ์ไซส์ ใหญ่นะครับ กับต้นพันธุ์ไซส์เล็กไซส์เดียวกับแปลงที่มีปัญหานะครับ แต่ว่าแปลงนี้ปลูกหลังจากที่ หน้าฝนหมดไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของดินแน่นนะครับ รากของกุยช่ายก็จะเดินดีนะครับ การเจริญเติบโตก็เป็นปกตินะครับ ระยะเวลา ในการตัดครั้งแรกนะครับ กับกุยช่ายต้นเล็กที่นำมาปลูกจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะครับ สำหรับกุยช่ายต้นใหญ่ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ